สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ ไปดูข่าวแรกเลยนะครับ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมมาชมโครงการมหกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศปี 2566 ครับมาที่อำเภอชนมานครับมีนายพลกิจเรืองสุขใสนายอำเภอชนมานและ สาธารณสุขอำเภอชนมานโรงพยาบาลชนมานพร้อมด้วยสมาชิก TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศปี 2566 ก็ได้เดินทางมาครับร่วมโครงการมหกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศณอาคาร Impact Forum เมืองทองจังหวัดนนทบุรียังมีนายชนาถชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญนายฤทธิสันเทพพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญยังได้ มาร่วมครับเป็น เกียรติ ครับในการ โครงการมหกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE ครับปี 2566 ร่วมเฝ้ารับเสด็จองค์ประธาน ครับโครงการมหกรรมรวมพล ครับสมาชิก TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศณอาคาร Impact Forum เมืองทองจังหวัดนนทบุรีครับนี่ครับก็ได้สร้างความโอ้ครับประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับชาวจังหวัดอำนาจเจริญก็ส่งกำลังใจแรงเชียร์แรงใจให้กับเยาวชน <laughs> ครับนี่ครับสมาชิก TO BE NUMBER ONE